สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนมื้อนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะแม่ตายก็กำลังสิไปอั่นกำลังสิไปเฮ็ดงานต่อพี่น้องเฮ็ดงานหลายหม่องพี่น้องตอนนี้เพราะว่าต้องทำงานทำเงินและเพราะว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่แหละค่ะมื้อนี้ก็สิสิมาในหัวข้ออ่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวยังไงให้ให้อยู่รอดปลอดภัยในในเมืองนอกว่าซั่นเถอะพี่น้องพี่น้องเบิ่งปากข่อยปากข่อย ด้วยความที่ คิดหลายคิดมาคิดนั่นนี่โน่นนะพี่น้องข่อยก็เป็นไปทั่วทีปอืมแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้พี่น้อง ตอนนี้ไม่มีปัญหาไม่เป็นอะไรเพราะสวยและ strong มากพี่น้องเอ้ย ข่อยบ่ซีเรียสพี่น้อง กะ เดี๋ยวสิ กะมีคอมเมนต์หลายๆแล้วก็มีน้องๆหลายๆคนที่อั่นคอมเมนต์มานะคะกับคลิปที่แม่ตายเฮ็ดออกไปเนาะว่าเรื่องอัน ว่าเรื่องที่อั่นแม่ตายอันอันอันมื้อวานเนาะบัดนี้อัน อันบ่แม่นมื้อวานมื้ออันคลิปก่อนๆนะพี่น้องบัดนี้อั่นแม่ตายก็สิอยากมาเล่าให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ได้อยู่รอดปลอดภัยบ่พี่น้อง คือการอยู่ มันไม่ได้มีอะไรยากกว่าคำว่า be strong นี่พี่น้อง เจ้าจง strong อย่างเดียว เจ้าจงเข้มแข็งอย่างเดียวเด้พี่น้อง คันเจ้าบ่เข้มแข็งเจ้าบ่สามารถอยู่ในเมืองนอกได้เด้พี่น้อง เมืองนอกนี่อยู่ยากแท้เด้พี่น้อง อยู่ยากกว่ากรุงเทพกรุงเทพว่าว่ายากแม่นบ่คันเฮามีปัญหากรุงเทพเฮาเมือบ้านได้เด้พี่น้อง เฮาเมือบ้านนอกได้เด้พี่น้อง แต่เมืองนอกเฮาเมือบ่ได้เด้พี่น้องคันเฮาบ่มีเงิน เออ นั่นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง มันสิเป็นจั่งซั้น ตอนนี้ แม่แต่แม่แต่สินั่งเฮ็ดคลิปอยู่นี่ดอก นั่งเฮ็ดคลิปอยู่นี่ดอก เออ เบิ่งถุงกระสอบข้าวข้อยพี่น้อง นั่นแหละบอกหมู่เจ้าว่า เฮาเมือบ้านบ่ได้ เออ เฮาเมือบ่ได้ยืนเว้าอยู่นี่ล่ะ เฮาเมือบ่ได้แล้วเฮาอ่า เฮา เขาเอิ้นว่าหยัง เฮา เฮาไปไสบ่ได้ เฮาต้อง strong แล้วก็อยู่นี่อยู่ประเทศนี้ให้มันได้ ด้วยด้วยด้วย ด้วย ด้วยตัวของเราเองพี่น้อง คันเราบ่สามารถอยู่ประเทศนี้ได้แล้วเรา เฮา เฮา คันคันเราคันเราบ่บ่บ่เขาเอิ้นว่าหยังบ่บ่เข้มแข็งซั้นดอกบ่แม่นแม่ต่ายเว้าผิด อืม เราสิบ่สามารถอยู่ประเทศนี้ได้ เออ เราต้องเข้มแข็ง โทรศัพท์ตกพี่น้อง เมื่อกี้เอาใหม่เด้อพี่น้อง โทรศัพท์ตก เราต้อง strong และเข้มแข็งและอดทนเท่านั้นเราจะอยู่ตรงนี้ได้ มีน้องๆคนหนึ่งถามว่าแม่ต่ายแม่ต่ายตอนนี้หนูกำลังเป็นแต่หนูมีวีซ่าที่ที่ยังอยู่ไม่ได้ไหม หนูเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้หนูอยู่ได้ก่อน ให้หนูอยู่ได้แล้วบัดทีนี้หนูก็สิ เขาเอิ้นว่าหยังพี่น้อง มันสิ มันสิเป็นไปเอง มันสิอยู่ได้เองด้วยอัตโนมัติแล้วก็หางานทำเยอะๆ สาวไทยแม่ต่ายเชื่อที่สุดว่าสาวไทยไม่เคยขี้เกียจ สาวไทยทำงานทุกอย่าง ทำงานทุกอย่างอีหลีพี่น้องบ่เคยขี้เกียจบ่เคยมีคำว่าขี้เกียจบ่เคยมีคำว่าเลือกงานกับสาวไทย เออแม่ต่ายก็คนหนึ่งแม่ต่ายเฮ็ดงานแม่ต่ายไม่เคยเลือกงานเลย แม่ไม่เคยเลือกงานเลยแม่เฮ็ดทุกอย่างขัดส้วมขัดขัดขัดเฮ็ดทุกอย่าง อืมเหลืองานเดียวที่แม่ยังไม่ทำคือขายตัวส่ำนั้นล่ะ อืมแต่ว่าก็ใกล้สิไปแล้วล่ะ ไปคังคูไบใกล้แล้ว อืมคันให้ราคาดีๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องกะกะกะสิฝากไว้ คือมีคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าแม่ต่ายหนูหนูก็เป็นเหมือนกันหนูจะทำยังไงดีกับชีวิตหนูนู่นนี่นั่นอีหล่าสิ่งที่ลูกเฮ็ดได้อย่างเดียวคือตอนนี้คือ be strong เข้มแข็งแข็งแรงและอดทน อดทนเท่านั้น ให้หนูคิดให้หนูคิดให้หนูคิดว่ายังมีชีวิตอีกหลายชีวิตที่ที่ยังแย่กว่าเฮาแม่ต่ายมีหมู่คนหนึ่งหมู่หมู่แม่ต่ายหมู่ฮักแม่ต่ายเลาบอกว่าแกจะไปคิดมากอะไรแกดูฉันสิฉันอยู่เมืองไทยฉันลำบากกว่าแกฉันยังไม่คิดมากอะไรเลยว่าซั่นเออแม่นฉันอยู่นี่ฉันก็บ่ได้ลำบากก็ลำบากแหละแต่ว่าฉันก็ยังดีกว่าสำหรับบางคนที่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็ลำบากกว่านี้อิหยังประมาณนี้นะพี่น้องนั่นแหละพี่น้องฝากไว้ให้คิดแล้วก็ผู้ใดคันผู้ใดบ่ทันได้อ่ากดไลก์กดติดตามเอ่อกดกด Subscribe กดติดตามแม่ต่ายก็อย่าลืมกดกดไว้ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเพื่อจะได้อ่าแม่ต่ายสิได้มาอัปเดตชีวิตให้ฟังเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆกับกับกับการใช้ชีวิตคุณแม่ต่างคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวในต่างแดนการที่ถูกผัวฝรั่งเอาเปรียบการที่ถูกผัวฝรั่งทอดทิ้งนี่สิเป็นเป็นจั่งใดใน อี พี ต่อๆๆๆไปนะคะมื้อนี้แม่ต่ายก็สิกล่าวคำว่าบุญรักษาทุกผู้ทุกคนนะพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่น้องแม่ต่ายต้องเฮ็ดงานต่ออีกอีกอีกหม้องหนึ่งคือร้านเจ้าของอันนี้คือร้านของแม่ต่ายแม่ต่ายสิมาเฮ็ดงานต่อคือซึ่งซึ่งมีมีลูกค้าอยู่ในร้านแม่ต่ายก็เลยบ่อยากเว้าเข้าไปในร้านเนาะเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวแม่ต่ายมานั่งเฮ็ดคลิปอีกเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกเดี๋ยวแม่ต่ายมีโอกาสดีๆเดี๋ยวแม่ต่ายสิไลฟ์สดให้หมู่เจ้าอยู่ในช่อง YouTube นะคะรอติดตามไว้ส่วนผู้ใดอ่าอยากรู้จักแม่ต่ายมากๆขึ้นก็ไปติดตามแม่ต่ายได้ในไอ้อ่า Katai Mom Story Fan Page ตามติดชีวิตคนดังนะคะอันนั้นคือเพจแม่ต่ายกับแม่ต่ายสิมีเรื่องเล่าจากที่แม่ต่ายเฮ็ด YouTube เริ่มสตาร์ทเฮ็ด YouTube ตั้งแต่แรกจนฮอดมื้อนี้เป็นจั่งใดนะคะโอเคมื้อนี้สิลาไปก่อนอีหลีเด้อบัดนี้ลาไปก่อนเอาไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้ามื้อนี้บุญรักษาทุกคนทุกคนในพี่น้องขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย